ท่านผู้ชมครับพอจำเหตุการณ์คืนวันที่ สิบสี่ มกราคมได้ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพยาบาลคนหนึ่งเธอชื่อว่าน้องอุ้มพยาบาลสาวโรงพยาบาลอุ้มผางนะท่านผู้ชมนะฮะที่น้องนั่งอยู่ในรถฉุกเฉินและรถก็เกิดอุบัติเหตุนะกับรถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่ทำให้น้องเนี่ยมีอาการสาหัสสุดท้ายเนี่ยเขาก็ส่งน้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีเหตุเกิดผมย้ำอีกทีนะฮะวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาจนล่วงเลยมาวันนี้เนี่ยวันที่ เจ็ด เมษายนท่านผู้ชมนะฮะก็มีข่าวดีบ้างเขาบอกว่ากรมการแพทย์ประกาศโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยรายงานเรื่องความคืบหน้าอาการของน้องอุ้มพยาบาลโรงพยาบาลอุ้มผางมารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยเป็นฉบับที่สิบเขาบอกความคืบหน้าอาการเนี่ยน้องในขณะนี้เนี่ยพบว่ายังมีอาการป่วยที่คงที่รู้สึกตัวดีสามารถลืมตาได้เองแต่ยังไม่ทำตามคำสั่งไม่มีอาการเหนื่อยสามารถหายใจได้เองโดยไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนผ่านทางท่อเจาะคอไม่มีอาการชักเกร็งสามารถรับอาหารได้ดีทางสายยางแขนและขาทั้งสองข้างมีแรงขยับได้ตามแนวราบยังคงมีนักกายภาพบำบัดเนี่ยเข้ามาดูแลตลอดเพื่อช่วยฟื้นฟูกำลังกล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่องทั้งนี้ท่านผู้ชมนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ผ่านมาน้องเนี่ยก็ได้ย้ายออกจากหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมประสาทมาพักฟื้นที่หอผู้ป่วยพิเศษอาคารทศมินทราธิราชโดยหากมีอาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนี่ยทางโรงพยาบาลจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบในลำดับต่อไปก็ถือว่าประกาศออกมาอย่างนี้แนวทางที่ดีนะน้องมีอาการดีขึ้นก็ขออวยพรให้ส่งแรงใจให้น้องหายดีหายวันหายคืนนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ